ห้า เทคนิคลดความอ้วนโดยไม่ต้องออกกำลังกายครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคลดความอ้วนครับ ห้า เทคนิคลดความอ้วนโดยไม่ต้องออกกำลังกายครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ โอเคครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ สาม นาทีหลังเลยครับ มีสรุปไว้ให้เรียบร้อย ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับสำหรับท่านที่อยากผอมนะครับ แต่ไม่อยากออกกำลังกายนะครับ โอ้ผมว่าเพียบนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เราอยากผอมเราอยากหุ่นดี แต่เราก็ไม่อยากเหนื่อยเนาะมันก็ธรรมดาเนาะหรือบางทีเราทำงานหนักไงเราอยากออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลา เรามาดูกันดีว่ามีเทคนิคอะไรบ้างไหมที่จะช่วยให้เราคุมน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกาย แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ย ถ้ามีเวลาก็ไปออกกำลังกายนะครับ <laughs> โอเคครับ เทคนิคนี้เนี่ยมีชื่อว่า เอ็น อี เอ ที หรือว่า NEAT นั่นเองครับ ย่อมาจาก Non Exercise Activities Thermogenesis Non Exercise Activity ก็คือว่า เป็นการไม่ต้องออกกำลังกายอ่ะไม่ต้อง exercise แต่ว่าทำให้เกิดภาวะ thermogenesis หรือการเผาผลาญในร่างกายที่มากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งการทำ NEAT เนี่ยหรือว่า non exercise activity thermogenesis เนี่ยถ้าท่านทำได้ดีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่าเดิม สองร้อย ถึง แปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันเลย แล้วแต่การที่จะทำมากทำน้อย ถามว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกงี้ฮะว่าโดยปกติเนี่ยการที่เราวิ่ง หรือออกกำลังกายเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบห้า นาทีเนี่ยเราได้แค่ประมาณ สามร้อย กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ non exercise activity thermogenesis เนี่ย ได้อย่างดีเนี่ยมันก็เหมือนกับเราออกกำลังกายทุกวันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการทำ อ่า NEAT เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ heart rate หรือไม่ค่อยได้หัวใจเท่าไหร่ หัวใจอาจจะไม่ได้แข็งแรงมาก แต่จะคุมน้ำหนักได้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแนะนำให้ออกกำลังกายร่วมด้วยถ้ามีเวลานะครับ อนุญาตสรุปนะครับ ห้า เทคนิคลดความอ้วนโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายนะครับ นั่นก็คือการทำที่ชื่อว่า NEAT นั่นเองครับ N E A T Non Exercise Activity Thermogenesis คือไม่ต้องออกกำลังกายแต่ให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นนะครับ ซึ่งการทำ NEAT เนี่ยอาจจะได้ สองร้อยถึงแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยครับ มาดูว่าเทคนิคนั้นมีอะไรบ้างครับ ข้อแรกครับทำตัวเป็นคนที่แสนดีในที่ทำงานครับ เราจะช่วยงานเพื่อนนู่นนี่เธอเอาอะไรไหมนายเอาอะไรไหมนะครับ อาสาไป เฮ้ยเอากาแฟไหมเดี๋ยวเราไปซื้อให้นะครับเออเดี๋ยวเราไปชงให้ไปซีล็อกไหมเดี๋ยวเราไปซีล็อกให้นะครับ พยายามเดินพยายามช่วยเพื่อนนะครับ เดินขึ้นเดินลงบันไดนะครับ เอาให้เหนื่อยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาสาเอ้ยไปซื้อชาเย็นให้ไหมนะไปซื้ออย่างเดียวนะฮะไม่ต้องทานนะครับของเราเนี่ย ทานชาที่เขาเรียกว่าไม่ผสมน้ำตาลกาแฟไม่ผสมน้ำตาลส่วนของเพื่อนนะครับเขาจะทานชานมไข่มุกก็แล้วแต่เขานะครับปล่อยเขาไปนะครับเราแค่ไปซื้อให้เฉยๆนะครับมี activity นะครับแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนนะครับก็จะทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างดีอย่างน้อยเนี่ยถ้าทำวันหนึ่งได้ดีนะครับก็น่าจะมีสัก สองร้อยถึงสามร้อย กิโลแคลอรี่เปรียบเทียบได้กับการวิ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับลองดู ต่อมาข้อที่สองครับไปทำงานแบบประหยัดนั่นเองครับยังไงครับก็คือให้นึกถึงสภาวะปลายเดือนนะฮะไม่มีตังค์แม้ที่จะขึ้นรถไปทำงานนะโอ้โหน่าเศร้าจริงๆก็อย่าไปเครียดครับพยายามใช้การเดินใช้การปั่นจักรยานนะครับไปที่ทำงานนะครับหรือถ้ามันไกลมากก็ถ้าไปรถเมล์ก็ลงรถเมล์ก่อนสักป้ายนึงแล้วก็เดินป้ายรถเมล์นึงเอาไปเลยสามร้อยกิโลแคลอรี่และระหว่างป้ายรถเมล์นั้นเราอาจจะเจอร้านผลไม้ร้านอะไรที่เป็นอาหารที่สุขภาพเราซื้อไปทานด้วยนะครับก็จะได้กินผลไม้นะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าคนที่ทำงานเร่งรีบต่างๆเนี่ยมักจะขาดผักและผลไม้แล้วกินอาหารแบบรีบเร่งข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวบ้างอะไรเยอะแยะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเพียงแต่ว่ามันขาดผักผลไม้กากใยที่จำเป็นเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้กินผักผลไม้นะครับแวะซื้อตามป้ายรถเมล์เนี่ยแหละครับมีขายเยอะโอเคนะครับมาต่อกันที่เทคนิคข้อที่สามครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีครับต้องบอกงี้ฮะการทำงานบ้านนะครับการซักผ้าการถูบ้านการกวาดบ้านโดยเฉพาะการต้องเดินขึ้นเดินลงชั้นสองจนหัวใจเต้นเนี่ยนะครับถ้าท่านทำสักหนึ่งชั่วโมงนะครับงานบ้านเนี่ย ก็จะได้แคลอรี่ประมาณสักสามร้อยกิโลแคลอรี่หรือสองร้อยกิโลแคลอรี่แล้วแต่ความหนักนะครับถ้าท่านทำเร็วทำเยอะเนี่ยก็ได้มากกว่านะครับก็ลองดูนะครับเหมือนการวิ่งแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะเออมันก็ไม่น้อยนะแล้วบ้านก็สะอาดจิตใจเราก็ผ่องใสใช่ไหมฮะเวลาเราอยู่ในบ้านสะอาดพื้นที่สะอาดจิตใจก็เขาเรียกว่าสะอาดผ่อนคลายรู้สึกรีแลกซ์ก็จะทำให้ทุกอย่างในชีวิตนั้นดีขึ้นนะครับเพราะว่าความเครียดความเขาเรียกว่าอยู่ในที่ที่อึดอัดเนี่ยจะทำให้เรามีความเครียดสูงแล้วก็น้ำหนักเราก็จะไม่ค่อยลดยิ่งเพิ่มขึ้นเพราะมี stress hormone ออกมานะครับมาต่อที่ข้อที่สี่ครับอันนี้ผมชอบมากครับพาภรรยาหรือว่าชวนสามีไปเดินเล่นห้างครับการเดินห้าง สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยนะครับเดินได้ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับก็พยายามเดินนะฮะอย่าไปไปนั่งจุ้มปุ๊กแล้วก็ไปกินขนมตลอดเวลาไม่ใช่การเดินห้างของเราคือเดินจริงๆเดินไปดูนั่นสิเธอเดินไปดูนี่สิเธอแบบนี้ครับจะดีมากกว่านะครับได้วันหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ซึ่งได้ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลแคลอรี่เลยนะครับไม่น้อยเลยจริงๆนะฮะยิ่งกว่าวิ่งอีกอะวิ่งบางทีวิ่งชั่วโมงหนึ่งยังไม่ถึงเลยอะนะครับเพราะนั้นเดินห้างนะครับแอร์ก็เย็นนะครับแดดก็ไม่ร้อนนะครับกระก็ไม่ขึ้นน้ำหนักก็ลดนะฮะแต่ท่านไม่ใช่เดินไปซื้อชานมไข่มุกดูดแล้วทานตลอดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะฮะก็เดินอย่างเดียวเดินไปช้อปปิ้งดูนู่นดูนี่นะครับแต่ว่าอย่าไปกินเยอะนะครับโอเคมาต่อกันที่ข้อที่ห้าครับอันนี้ต้อง มีองค์ประกอบก็คือต้องมีลูกครับไปเล่นกับลูกนะครับ การเล่นกับเด็กนะครับ โดยเฉพาะเล่น outdoor เนี่ยเราจะได้ทั้งวิตามินดีที่จากแสงแดดอ่อนๆ อย่าไปตากแดดร้อนๆนะ เล่นแดดอ่อนๆนะครับ และเด็กเนี่ยนะครับเขาจะมี activity สูง แค่เราเดินตามสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้วนะครับ ลุกขึ้นลุกลงแบบเนี้ยแต่ข้อดีคือเราได้เล่นกับลูกนะครับ และได้ออกกำลังกายด้วยลูกแล้วก็ครอบครัวก็มีความ happy นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการออกกำลังกายอย่างหนึ่งของผมวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะ <laughs> ก็คือพยายามวิ่งเล่นกับลูก แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ โอ้เด็กนี่แรงเยอะจริงๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ